คือวัวเริ่มต้นนี่ปล่อยให้ตายในคอกเลย
ครับ
ไม่ได้ขายเลย อันนี้คือลูกหลานของมัน
ครับ
จาก2ตัวมีอยู่50ตัวทุกวันนี้
ครับ
ใช้เวลากี่ปีครับ
แต่
พี่ครับทำไมถึงเลี้ยงวัวไทยบ้านนะครับ
ก็มันให้ลูกดีแข็งแรงครับ
ให้ลูกดีแข็งแรง
ครับ
อันนี้ให้ลูกปีละตัวเลยไหม
ดีตัวครับ
ปีละตัวเลย
ครับ
แสดงว่าวัวพวกนี้ดีกว่าวัวพันธุ์ตัวใหญ่ๆ
ครับ
สวัสดีครับ ไปเยี่ยมชมคุณอาคนหนึ่งนะครับเลี้ยงวัวเริ่มต้น2ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยให้ตายในคอกนะครับวัวแม่พันธุ์จาก2ตัว มา20ปีนะครับ20กว่าปีได้วัว50กว่าตัว มาดูนะครับว่าคุณอาคนนี้นะครับมีแนวคิดวิธีการยังไง แต่ต้องบอก FC ก่อนนะครับว่าคุณอาพูดไม่เก่งนะครับผมพยายามที่จะถ่ายทอดให้ได้มากเท่าที่สุดเท่าที่ตัวผมจะทำได้นะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมทำความรู้จัก ไปชมกันครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านนี้กองน้อยครับ
บ้านอะไรนะ
บ้านนี้กองน้อยหมู่5ครับ
ตำบล
ตำบลน้ำพอง
อำเภอ
ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองครับ
จังหวัด
ขอนแก่นครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเขียวครับ
ชื่อเขียว
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
50 ตัวครับ
50ตัว
ครับ
เลี้ยงยังไงบ้างครับ50ตัวนี่
ก็
พูดภาษาลาวได้เลยครับ
กินหญ้ากินเสียฟางครับ
กินหญ้ากินฟาง
ประมาณนี้ ครับ
สายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
แต่มันกลางครับมัน พันที่พอก็ไม่ใช่ครับ
อ๋อเขาเรียกสายพันธุ์กลาง
ครับ
เลี้ยงปล่อยเดินอย่างนี้มีข้อดีอะไรบ้างครับ
ก็ ให้มันแข็งแรงครับ
มันแข็งแรงแข็งแรงจริงๆไหม
ครับ ครับ
ถ้าวัวอยู่ในคอกกับนอกคอกอันไหนดีกว่ากัน
นอกคอกครับ
นอกคอกดีกว่า
ครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
มันมีอยู่ในคอกมีกินกับนอน
อ๋ออยู่ในคอกมีแต่กินกับนอน
ครับ
ถ้าอยู่ข้างนอกล่ะ
เดินทั้งวันครับ
เดินทั้งวัน <laughs> โอเคครับคือถ้าอยู่ในคอกนี่กินกับนอน
ครับ
แต่ถ้าอยู่ นอกคอกนี่ก็คือกินแล้วเดิน
ครับ
แล้วมีวัวพ่อพันธุ์กี่ตัวครับนี่
ประมาณ8 ตัวครับ
8ตัว
ครับ
พ่อพันธุ์พวกนี้ก็คือทับกันเองเลย
ครับ
อันไหนคือวัวเริ่มต้นครับนี่
เริ่มต้น ที่แรกซื้อมา2แม่ครับ
เริ่มต้นมี2แม่
ครับแต่มันตายจะนานแล้ว
ตายแล้ว
อันนี้เป็นเจ้าลูกตลาด
อ๋อทำไมมันถึงตายครับ
มันอายุมากครับ
อ๋อคือวัวเริ่มต้นนี่ปล่อยให้ตายในคอกเลย
ครับ
ไม่ได้ขายเลย อันนี้คือลูกหลานของมัน
ครับ
จาก2ตัวมีอยู่50ตัวทุกวันนี้
ครับ
ใช้เวลากี่ปีครับ
แต่ สมัยผมเป็นหนุ่มครับ
สมัยผมเป็นหนุ่มตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีหนึ่งครับ
46มีวัว50ตัว ภูมิใจไหม
ใช่ครับ
ภูมิใจคุณอาภูมิใจยังไงบ้างครับ
เป็นนายตัวเองครับ
เป็นนายตัวเอง
ครับ
ก็คือมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง
ครับ
โอ้50ตัวถ้าเกิดขายหมดนี้ได้เงินกี่ล้าน
เดี๋ยวนี้มันถูกครับ
วัวมันถูก
ครับ
ส่วนมากวัวที่นี่ผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
ตัวครับ
ผสมตัว
ครับ
ทำไมไม่ผสมเทียมนะครับ
ครั้งหนึ่งก็ครั้งละ500ครั้งละ1,000ครับเรา
อ๋อเราไม่มีเงินเราก็เลยมีวัวพ่อพันธุ์ของตัวเอง
ครับ
แสดงว่าถ้ามันเป็นสัตว์นี่มันทับกันเองเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ
ไม่แข็งแรงครับ
มันไม่แข็งแรง
ครับ
ถ้าเราผสมเทียมเราคิดว่าวัวจะไม่แข็งแรงแต่ถ้าผสมตัวนี่วัวแข็งแรง
ครับ ครับ
เหมือนคนสติเต็มอ๋อถ้าผสมเทียมนะครับ
ก็เหมือนกับคนครับ
เป็นยังไงครับ
บางตัวก็แข็งแรงบางตัวก็ไม่แข็งแรง
อ๋ออันนี้เท่าที่เรารู้สึกเนาะ
ครับ
ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ครับผมทำไมไม่ซื้อวัวบรามันตัวสูงๆใหญ่ๆมาเลี้ยงครับ
อันนั้น เป็นอยู่กับบ้านครับก็จะเลี้ยงแต่ก็เจ้าตายแต่ละปี บ้านนี้ เจ้าของที่ทนเจ้าของบ้านผมมุดเข้าไปใต้ ถุนข้างหน้าครับ
อ๋อคือตัวมันใหญ่
มัน นี่จัดการคนเลย
อ๋อตัวใหญ่ขึ้นไปเราเอาไม่อยู่
มันนี่ งดเสียบไปคนหนึ่งแล้ว
อ๋ออันตรายใช่ไหม
ครับ
คือถ้าวัวตัวใหญ่เราคิดว่ามันอันตราย
ครับ
เราไม่เลี้ยง พี่ครับทำไมถึงเลี้ยงวัวไทยบ้านนะครับ
ก็มันให้ลูกดีแข็งแรงครับ
ให้ลูกดีแข็งแรง
ครับ
อันนี้ให้ลูกปีละตัวเลยไหม
ดีตัวครับ
ปีละตัวเลย
ครับ
แสดงว่าวัวพวกนี้ดีกว่าวัวพันธุ์ตัวใหญ่ๆ
ครับ
พี่เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปี
ครับ
ภูมิใจไหม
ใช่ครับ
ภูมิใจมีเหนื่อยมีท้อไหม
พอมาครับบ้างครับ
แล้วทำไงเราถึงมีพลังมาเลี้ยงมัน
ยังไงครับก็ไม่มาเลี้ยงคนก็ไม่มีเลี้ยงครับไม่มีคนมาเลี้ยงครับ
อ๋อ <laughs> ถ้าเราไม่เลี้ยงก็มีคนเลี้ยง
ครับ
อ๋อ ทำไมถึงสู้ขนาดนี้ครับ
กินมีใช้ครับ
โกไม่มีกินไม่มีใช้
ครับ
แสดงว่าปีหนึ่งเราก็หาเงินจากวัวได้เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับช่วงนี้มันถูกครับ
อ๋อช่วงนี้วัวถูก
ครับ
ท้อใจไหมวัวถูกนี่
ต่อครับ
ท้อ <laughs> ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย ครับ
พี่ครับสาเหตุที่พี่ไล่วัวมากินตามหญ้าอย่างเงี้ยเป็นเพราะอะไรพี่
ครับ อยู่บ้านมันไม่มีหญ้ากินครับ
อยู่บ้านไม่มีหญ้ากิน
ครับ
ลงทุนสูงไหมถ้าเราไม่ไล่วัวจากคอกนี่
สูงครับ
สูงแต่
ต้องครับ
สูงมากเลยใช่ไหม
ครับต้องหายาฟางทุกวัน
อ๋อต้องหาหญ้าหาฟางให้กินทุกวัน
ครับ
แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ล่ะลงทุนเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ลงทุนอะไรบ้างทำอย่างเงี้ย ลงแรงใช่ไหม
ครับตรงแรก
เหนื่อยไหมเดินตากแดดนี่
นี่ครับ
เหนื่อยแต่สู้ใช่ไหม
ครับ
พี่ครับเวลาวัวไม่สบายนี่ดูแลยังไงบ้างครับ
ก็ เอายาใส่ กล้วยให้มันกินครับ
อ๋อเอายาใส่กล้วย
ครับ
มันกินไหม
กินครับ
อาการที่มันไม่สบายมีอาการไงบ้าง
มีการไข้ครับ
ไข้ แล้วที่มันแสดงออกเลยว่ามันไม่สบายมียังไงบ้าง
จะไม่กินหญ้าครับ
จะไม่กินหญ้า
ครับ
มีอะไรอีกไหม
เป็นประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะไม่กินหญ้าแล้วพี่ก็เอายาใส่กล้วยให้มันกิน
ครับ ครับ
หายไหม
หายครับ
หายนะ <laughs> ไม่ใช่ตายนะหายนะ พี่ครับวัวเริ่มต้นนี่ตายในคอกเลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมไม่ขายครับ
ก็มันแก่แล้วครับ
มันแก่
ครับ
สงสารมัน
ครับ
ก็เลยให้มันตายในคอก
ครับ
แต่ว่ามันมีบุญคุณมากเลยใช่ไหม
ครับ
เริ่มต้นเรามีแค่2ตัว ปัจจุบันนี้มี50ตัว
ครับ
จำหน้าพวกมันได้หมดไหม
ได้ครับ
จำได้ทุกตัวเลยเหรอ
ครับ
อ๋อพี่ทำไมถึงเลี้ยงวัวลักษณะนี้ครับ
ครับ ถ้าเลี้ยงหมดแบบนี้รอดครับ
มันเลี้ยงง่าย
ครับ
ขายง่ายด้วยใช่ไหม
ครับ
ถ้าวัวแพงๆล่ะ
หายากครับ
ขายยาก
ครับ
อ๋อบางทีเราเลี้ยงไม่เป็นก็ตายใช่ไหม
ครับ
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้พี่พอใจอย่างนี้
ครับ
เลี้ยงวัวลักษณะนี้ดีที่สุดแล้ว
ครับช่วงนี้มันถึงครับ
แต่ช่วงนี้วัวถูกเนาะ
ครับ
ต้องรอให้วัวมีราคาก่อนใช่ไหม
ครับ
ถึงจะขาย
ครับ
พี่ครับเวลาวัวเป็นสัตว์นี่ ดูแลยังไงบ้างครับหรือว่ามีตัวผู้ขึ้นเองเลย
ตัวผู้กันเองครับ
ขึ้นเองเลยใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าวัวเราที่เยอะๆนี่สาเหตุหนึ่งก็มาจากที่เรามีวัวตัวผู้อยู่ในคอกใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันเป็นสัตว์มันขึ้นเองเลยเบอร์
ครับ
อาการเป็นยังไงบ้างพี่ถ้ามันเป็นสัตว์นี่
ตัวผู้จะไป ดม เรียกว่าของตัวแม่ตัวพี่ตัวแม่ครับ
อ๋อคือตัวผู้มันจะไปดมจิ๋มตัวเมีย
ตัวเมีย ครับ
แล้วทำไงต่อครับทีนี้
ถ้าจะได้ เคลื่อนมันกระดิดวนตรงนั้นครับ
อ๋อคือตัวผู้มันจะวนเลย
ครับ
แล้วมันก็โบ๊ะบ้าเลย
ครับ
อ๋อแสดงว่าการที่เรามีวัวตัวผู้ในคอกเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
ครับ
ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่ได้จ้างคนอื่นครับ
ไม่ต้องจ้างคนอื่น ก็ให้มันผสมกันเองใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนตอนนั้นมันดมใช่ไหมนะ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
จะรักครับ
แล้วไงอีกครับทีนี้ หาหญ้าอะไรให้มันกินใช่ไหม
หาหญ้าเอาฟางมากินครับ
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ